ดังนั้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้ต้องมาทำความเข้าใจกับกระบวนการจัดการต้นทุเรียนหลังการเก็บเกี่ยว เราต้องเข้าใจนะครับว่าระบบของต้นไม้ทุกชนิดเขาจะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ที่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนที่ยังไม่แตกใบอ่อนนะนั่นก็คือส่วนที่หนึ่งคือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ส่วนที่สองครับเมื่อเขาแตกใบอ่อนได้ก็เท่ากับว่าการพัฒนาการเจริญเติบโตเขาก็คือพยายามขยายการเจริญเติบโตของใบ ลำต้นให้สมบูรณ์เพียงพอ นี่คือขั้นตอนที่สองก็คือการแตกใบอ่อน ซึ่งจะแตกสองใบสามใบก็เป็นส่วนที่สอง ส่วนที่สามครับก็คือเรื่องของการขยายพันธุ์หรือการออกดอกเพื่อที่จะให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ใน ความยาวนาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอนี่คือการเตรียมการในขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองเรามาติดตามฟังกันได้ครับว่าแต่ละขั้นตอนเราจะบริหารจัดการอย่างไร หลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนแล้วเนี่ยในระบบภายในต้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น พี่น้องเกษตรกรครับโดยหลักของพืชได้อธิบายมาแล้วในเรื่องของการเจริญเติบโตเพียงแต่ว่า ในระบบการเจริญเติบโตนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีระบบสามอย่างเกิดขึ้นจากนี้ไป หนึ่ง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ว่ารากใบ กรณียอดเป็นไม้กวาดกรณีรากเป็นปมรากกุดรากแห้งหรือรากไหม อันเกิดจากสภาวะน้ำอาหารความร้อนความแห้งแล้งหรือปัจจัยที่เข้มข้น ในระยะนี้เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเดือนเขาจะต้องซ่อมแซมให้เสร็จ ถ้าหนึ่งเดือนซ่อมไม่เสร็จก็จะเป็นสองเดือน เพราะฉะนั้นในระยะนี้เราจึงมักเจอว่าทุเรียนบางต้นน็อกช็อกหรืองง นี่คือช่วงซ่อมแซมหลังจากที่เขาผ่านกระบวนการปรับระบบ แล้วเริ่มซ่อมแซมสิ่งที่เราจะเห็นว่าเขาเริ่มฟื้นตัวได้ ก็คือสภาวะการแตกใบอ่อน รากเดินก็คือใบเดินใบเดินก็คือรากเดิน แต่ในสภาพการเดินของรากกับใบนั้นมีความสัมพันธ์กันก็จริงแต่ในสภาพต้นอาจจะไม่เหมือนกัน เราต้องเข้าใจว่าถ้าในสภาพทุเรียนที่มีกำลังดีมีระบบรากดีหลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปเขาฟื้นตัวสิ่งที่ท่านจะเห็นคือการแตกใบอ่อนแต่การแตกใบอ่อนมันจะบอกให้เรารู้ว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนที่ใบนอกทรงพุ่มนั่นหมายความว่าระบบการซ่อมแซมทั้งหมดดีเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าในขณะเดียวกันเราไปเห็นว่าทุเรียนมีการแตกใบอ่อนหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว หนึ่งเดือนสองเดือนเกิดแตกแขนงตามกิ่งคำตอบตรงนี้บอกให้รู้เลยครับว่า เขาเริ่มซ่อมแซมได้แต่ เป็นการซ่อมแซมเฉพาะส่วนที่พอจะเป็นไปได้เท่านั้นแทนที่การแตกใบอ่อนจะเกิดบ้านนอกส่งพุ่มกลับมาเกิดตามลำต้นตามกิ่งก้านสาขาตาม ตามกิ่งตามแขนงเพราะฉะนั้นตอบให้รู้เลยครับว่าเรายังจะต้องเข้าไปดูแลบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยมาให้ท่านทราบก่อนว่าส่วนที่หนึ่งคือซ่อมแซม ส่วนที่สองก็คือสร้างหรือพัฒนาก็คือการสร้างโรงครัวใหม่สร้างรากใหม่ เรื่องนี้เราอาจจะเข้าใจว่ารากมันงอกออกไปเองไม่ใช่นะครับ กรณีรากที่งอกออกไปเองนั้นเนี่ยมันจะเกิดจากปัจจัยถ้าธรรมชาติก็คือใบทำการผลิตพลังงานแล้วส่งพลังงานเหล่านี้มาทางเปลือกก็คือท่ออาหารแล้วไปที่ปลายรากพลังงานเหล่านี้ก็จะถูกทำให้รากนั้นงอกออกมาใหม่เป็นรากที่มีคุณภาพเป็นหมวกรากที่มีประสิทธิภาพอันนี้คือระบบธรรมชาติ ส่วนของเราที่เติมแต่งก็คือเอาปัจจัยไปใส่ทางดินและให้มันเข้าทางรากไม่ว่าจะเป็นตัว สารตัว fulvic acid fulvic acid เป็นสารกระตุ้นรากฮอร์โมนหรือสารกระตุ้นรากสาหร่ายสารที่จะไปกระตุ้นรากเพิ่มคุณภาพของรากให้รากยาวก็อย่างเช่นอะโทนิกนั่นคือตัวที่เราไปเรียกไปให้เพื่อให้เขาได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้ จึงเป็นส่วนของการสร้างรากใหม่และสร้างใบใหม่ พอสร้างใบใหม่เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์กรณีที่สองออกมาตามกันมาคือการวัดว่า สิ่งที่เราปฏิบัติดูแลมาดีพอหรือไม่ดีพอก็คืออาการใบแก่ถ้าหากว่ามีการซ่อมแซมเสร็จสร้างใบใหม่ปรากฏว่าใบเก่าถ่าย รุนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราให้เข้าไปยังไม่ดีพอยังไม่ถูกต้องมีอาการถ่ายใบอย่างรุนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ่ายใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังพอประมาณแต่ถ้าถ่ายใบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นปกติธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดให้กับเราได้ก็คือในช่วงของการแตกใบอ่อน หากมีการถ่ายใบ นั่นหมายความว่าเรายังบริหารจัดการไม่ดีพอให้อนุญาตได้ว่าใบที่ถ่ายจะเป็นใบรุ่นที่เก่าที่สุดหนึ่งรุ่นอย่างนี้ไม่เป็นไร สิ่งที่ผมเคยอธิบายไว้กับพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังว่า เวลาที่เราไปดูสวนคนอื่นเนี่ยเราอย่าไปวิจารณ์เขา ผมอธิบายว่า ถ้าใครก็ตามก่อนเก็บเกี่ยวแล้วทุเรียนใบอ่อนเดิน มีใบอ่อนแลบ มีการแตกใบอ่อน คนที่ไม่เข้าใจก็จะไป ไปบอกเขาว่าเนี่ยสวนเนี่ยแย่แล้วนะครับแตกใบอ่อนแล้วเดี๋ยวเนื้อก็หายสีก็ถอย ไม่ใช่เลยนะครับ สิ่งที่ท่านต้องเข้าใจว่าการที่ทุเรียนกำลังจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยแล้วเขาแตกใบอ่อนเนี่ยคือสุดยอดฝีมือของการบริหารจัดการดูแล แต่นั่นหมายความต้องมีผลผลิตที่ดีด้วย ไม่ใช่ไม่มีผลผลิตหรือผลผลิตน้อยแล้วแตกใบอ่อนอันนี้เป็นเรื่องปกติ ต้องมีผลผลิตมาก เราต้องดูแลตรงนี้ทำความเข้าใจว่านั่นแหละคือสวนที่มีการบริหารจัดการดูแลที่ดีที่สุด ท่านก็อาจจะเถียงในใจว่าเอ้าแล้วมันไม่ไปกระทบกับเนื้ออาจจะมีบ้างครับ แต่วิทยาการขนาดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปควบคุมได้ให้สีเนื้อนั้นเขาไม่ได้ถอยหรือให้เขาเรียบสม่ำเสมอ ซึ่งเราอาจจะใช้ทั้งระยะเวลาทั้งใช้ปัจจัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังอธิบายก็คือว่าถ้าในสวนใดก็ตามมีสภาวะการแตกใบอ่อนหรือขยับใบอ่อน ในช่วงเก็บเกี่ยวหรือก่อนการเก็บเกี่ยวนั้นก็เท่ากับว่า เขาดูแลอย่างดี ประเด็นที่เราไปแก้ก็คือเรื่องคุณภาพของสีเนื้อเท่านั้น ประการต่อมาหลังจากที่เขามีการซ่อมแซมเสร็จก็สร้างใบใหม่คือเร่งการเจริญเติบโตเขาก็จะสร้างใบเป็นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นตามพัฒนาการตามคุณภาพของใบตามขนาดทรงพุ่มซึ่งเราเคยอธิบายไว้แล้วว่าสภาพต้นทรุดโทรมเนี่ยเขาจะมีจำนวนใบอ่อนแตกเร็ว ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่เรากำลังนำเสนอนี้เพื่อให้ท่านเห็นประเด็นเรื่องของพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อหลังจากที่เขาผ่านกระบวนการ เจริญเติบโตในขั้นที่สองแล้วจึงจะก้าวไปสู่ขั้นที่สามก็คือเรื่องของการ ขยายพันธุ์คำว่าการขยายพันธุ์ของพืชคือการออกดอกครับเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเกิดระบบสามอย่างหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวก็คือ หนึ่ง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สอง เจริญเติบโตทางส่วนของใบลำต้น และก็สามจึงจะไปสู่การขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขยายพันธุ์นั้นเขาก็จะมีผลผลิตมีปริมาณดอกตามคุณภาพของใบ มันจะต้องย้อนกลับมาอีกแล้วครับคุณภาพของใบก็ต้องย้อนมาจากการที่เราสามารถที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เร็วเพราะฉะนั้นเมื่อเราย้อนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เร็วเราก็ย้อนกลับมาตอนที่ทุเรียนเรามีผลผลิตนี่คือประเด็นที่เป็นสาระสำคัญ ดังนั้น เรากำลังจะอธิบายต่อไปว่าแล้วชาวสวนจะต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้พัฒนาการของทุเรียนเหล่านี้เป็นไปตามระบบผมอยากจะอธิบายง่ายๆว่า น้ำดี อากาศดีอาหารดี นี่คือหลักสำคัญที่เป็นเหมือนกับคนเราครับสุขภาพร่างกายเราออกกำลังกายพักผ่อนดีกินอาหารดีที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่กินอาหารที่เป็นลักษณะไขมันเป็นแป้งเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย พืชก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในระยะที่ทุเรียนมีผลส่วนใหญ่จะไม่ใส่ปุ๋ยผมก็แนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ย และการใส่ปุ๋ยก็คือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินไม่ใช่เรากินข้าวหนึ่งชามสองชามสามชาม การเติมธาตุอาหารลงไปในดินพืชเขาจะล้วงกินมาเองโดยตัวเขาเอง ซึ่งมันก็จะมีองค์ประกอบของปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์มีอะไรก็จะเป็นในลักษณะที่หลากหลายในปัจจุบันเรามีมากมายให้ท่านเลือกจะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับหรือจะเป็นในส่วนของขี้วัวหรือจะเป็นปุ๋ยที่สำเร็จรูปปุ๋ยเบกรีนปุ๋ย ตัวซันบาร์กหรือจะเป็นอย่างปุ๋ยปุ๋ยหมักกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไสนองอะไรพวกนี้นั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์ที่เราต้องให้ ส่วนที่สองก็คือปุ๋ยเคมีซึ่งเป็นองค์ประกอบของธาตุอาหารหลัก บางตัวอาจจะมีธาตุอาหารรองเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมอยู่ ส่วนธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารเสริมคือจุลธาตุซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของปุ๋ยบ้างอยู่ในรูปของอะเม็ดบ้างแล้วก็อยู่ในรูปน้ำอย่างเช่นตัว ที เค ซอยต่างๆของทีมเกษตร เราต้องให้ครับเพื่อให้เขากินไปตามธรรมชาติอันนี้คือโดยหลัก อย่างกรณีคำแนะนำของผมนั้น ก่อนการเก็บเกี่ยว ในก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันเราจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไรสูตรเสมอเพื่ออะไรคำถามเป็นข้อสงสัย ก็เพื่อให้ปุ๋ยเหล่านั้นได้มีเวลาเดินทางขึ้นไปสู่ใบแล้วก็ใบก็จะผลิตพลังงานเพื่อการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำไมต้องห้าวันเจ็ดวันเพื่อให้เกิดความสบายใจกับท่านว่า ท่านเพิ่งจะใส่ปุ๋ยปุ๋ยเหล่านั้นไม่ได้ไปมีผลต่อการที่จะทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนหรือจะทำให้เนื้อทุเรียนถอยเหมือนกับที่เป็นกระแสอยู่ มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันและในปีการผลิตนี้ ด้วยอากาศดีด้วยน้ำดีด้วยธาตุอาหารดี ก็เลยทำให้พัฒนาการของผลโตดีโตเร็วโตอย่างสะใจของพี่น้องเกษตรกร ก็เลยเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้บริษัทเนี่ยเอาตัวเหล่านี้ครับมาเป็นแรงขับเคลื่อนโฆษณาสินค้าใส่ปุ๊บโตปั๊บมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ พัฒนาการของการที่กว่าจะเดินทางไปนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยยี่สิบวัน ผมต้องอธิบายตรงนี้ดังนั้นเพื่อให้ท่านสบายใจว่าสิ่งที่ท่านให้ ก็คือการไปเพิ่มพลังงาน ตามกระบวนการทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นย่อมไม่มีผลต่อ สีเนื้อที่จะถอย ประการต่อมาการแตกใบอ่อน การแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้น ก็จะมีหลักการอยู่ตามเงื่อนไขก็คืออายุใบ ถ้าสภาพต้นสมบูรณ์เขาก็เก้าสิบวันถ้าไม่สมบูรณ์ก็ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใส่ปุ๋ยและทำให้เขาสมบูรณ์และเขาแตกใบอ่อนทุเรียนเนื้อมันก็ถอย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับ ว่าถ้าหากว่าทุเรียนเหล่านั้นมีผลผลิตในปริมาณที่มาก ความสามารถของผลทุเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ยิ่งหย่อนหรือน้อยไปกว่าใบอ่อนเลยเขามีอำนาจมีความสามารถในการดึงดูดพลังงานจนกระทั่งทำให้ใบอ่อนเนี่ยไม่ขยับหรือขยับออกมาแต่ไปไม่รอด มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรที่ได้เล่าให้ผมฟังทุเรียนที่สวนเนี่ยมันทำท่าจะเป็นใบมาตลอดเนี่ยนี่เดือนกว่าเกือบสองเดือนละมันยังออกไม่รอดเลยผมถามย้อนกลับไปคำเดียวว่าใบอ่อนมันเล็กใช่ไหมใช่บิดใช่ไหมใช่แล้วร่วงไหมไม่ร่วงก็แสดงว่าท่านยังดูแลดีครับเพราะอะไรถามต่อไปว่าผลดกไหมดกนี่คือความสามารถของผลอยู่แล้วซึ่งท่านเองก็ต้องเข้าใจว่า มันสามารถที่จะต่อสู้กับใบอ่อนได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นประเด็นอาจจะมีนะครับว่าในสภาพที่ผลผลิตน้อยแล้วเขาแตกใบอ่อนได้อันนั้นก็คือใบเขาอาจจะชนะแต่ขึ้นอยู่กับอายุใบด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ก็คือให้ตามนี้เพียงแต่ว่าในบางกรณีที่เราจะไปเร่งเรื่องของคุณภาพรากได้ดังนั้นกรณีของการเสริมเติมแต่งในช่วงที่มีผลผลิตอยู่บนต้น แล้วผลผลิตจำนวนมากเราก็ควรจะต้องเสริมแต่ถ้าเรามีผลผลิตจำนวนน้อยผลผลิตใหญ่ โตดีใบคุณภาพดี ใบจำนวนมากใบยังเข้มดำสดใสอันนี้ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นเลยนะครับที่เราจะต้องไปให้ทางระบบน้ำเพียงแต่เราให้เพื่อไปเสริมคุณภาพการสุกแก่เท่านั้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ผมกำลังย้ำตรงนี้ก็คือว่าท่านจะต้องเป็นผู้พิจารณาเอง ใบใหญ่ใบดำใบเยอะ เราก็ไม่มีความจำเป็นครับท่านอาจจะลดต้นทุนได้ตรงนี้แสดงว่าระบบรากเราดีผลผลิตเราไม่มากเกินความสามารถของใบใบยังคงดำรงชีวิตได้เราก็ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปให้ปัจจัยมากขึ้น จากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จก็จะไม่สู่คือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและการเสริมคุณภาพหรือการพัฒนาการเจริญเติบโตกระบวนการจัดการตรงนี้เราก็จะต้องมาเริ่มจากอะไร ส่วนใหญ่จะตอบทันทีครับว่าเพราะหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วต้องตัดแต่งกิ่ง ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ คือต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าการตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไร ถ้าเป็นกรณีการตัดแต่งกิ่งส่วนที่เดาะหัก เน่าเป็นโรคหรือเอ่อเป็นส่วนที่ไม่มีประโยชน์การตัดแต่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่มีความจำเป็น แต่สิ่งหนึ่งครับที่เราต้องทำความเข้าใจ ก่อนว่า สภาวะพืชคนสัตว์เนี่ยหลังจากที่เขาให้ผลผลิตคือต้นไม้หรือแม้แต่สุภาพสตรีแม่บ้านเนี่ยหลังจากที่คลอดลูก เขาจะต้องพักผ่อนเขาจะต้องฟื้นตัว เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้ท่านทำความเข้าใจตรงนี้ว่าคนป่วยเนี่ยหลังจากเจ็บป่วยก็ต้องมาพักฟื้น มาอยู่ห้องธรรมดาหรืออยู่ห้องพักฟื้นเพื่อรอให้ร่างกายนั้นปรับฟื้นตัว ดังนั้นผมจึงพยายามที่จะเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบให้ท่านเห็นว่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วไม่ใช่ตัดแต่งกิ่งครับ การตัดแต่งกิ่งนั้นควรจะไปดำเนินการเมื่อไหร่เมื่อทุเรียนเริ่มซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสร็จเรียบร้อยแล้วคืออะไรคือแตกใบอ่อนแล้วจะไปอยู่ขั้นตอนที่สองละอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นควรจะทำอะไร นี่คือคำตอบขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เราก็จะต้องไปเพิ่มเติมความสมบูรณ์ความแข็งแรงของสองส่วนรากกับใบรากกับใบ ราก เราจะต้องสร้างราก ในเมื่อไรระหว่างนี้เนี่ยเราเข้าใจนะครับว่าพัฒนาการเจริญเติบโตของทุเรียนเนี่ยใบเขาก็ต้องผลิตพลังงานแล้วส่งมาตามเปลือกลงมาที่หมวกรากแล้วสร้างหมวกรากใหม่ ดังนั้นเพื่อเป็นการเรียนรัดให้เร็วขึ้น เราก็จะต้องหาปัจจัยไปสู่การสร้างรากปุ๋ยอินทรีย์สารกระตุ้นรากสารปรับสภาพดิน ปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นซันบาร์กจะเป็นเบกลีนจะเป็นเซฟซอยจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเพื่อไปกระตุ้นให้รากลอยตัว สารไปกระตุ้นรากจะเป็นทีเคพัท จะเป็นในส่วนของไพลาตัสบางส่วนอาจจะเป็นไพลาตัส ก็คือ fulvic acid fulvic ร่วมกับ humic acid ก็จะเป็นทั้งปรับสภาพดินและเป็นตัวกระตุ้น หรือแม้แต่กรณีการลาดธาตุสังกะสี สังกะสีที่อยู่ในตัวสารกระตุ้นรากก็จะเป็นส่วนกระตุ้น อะโทนิกอะโทนิกก็จะเป็นสารที่ไปกระตุ้นการสร้างหมวกรากการเพิ่มปริมาณเซลล์ สาหร่ายสาหร่ายสกัดก็จะประกอบไปด้วยออกซินจิบเบอรินไซโตไคนิน ซึ่งเป็นส่วนที่จะไปกระตุ้นในการเสริมสร้างการเร่งการสร้างเซลล์สร้างหมวกรากได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยในการกระตุ้นหมวกราก ส่วนปัจจัยตัวที่จะไปเสริมในเรื่องของการ ปรับสมดุลของดินก็จะเป็นพวกโดโลไมต์เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพอะไรต่างๆตามที่ท่านมีอยู่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการปรับสภาพของดิน หลายท่านจะไปมองเรื่องของของฟรีก็คือปูนมานผมเรียนว่าไม่ใช่เลยนะครับ กรณีของปูนมานที่ท่านได้รับแจกมานั้นท่านต้องใส่ในช่วง หลังจากนี้ ก็คือ กรณีที่เราจะปรับสภาพดินก่อนเราก็ใส่ปูนมาในช่วงที่ฝนตกชุก หรือในช่วงหลังเก็บเกี่ยวก็จริง ท่านใส่ได้แต่ต้องให้น้ำเยอะ แล้วหลังจากนั้นหนึ่งเดือนท่านจึงจะไปใช้สารกระตุ้นราก ไม่ใช่พอเราใส่ปุ๋ยใส่ปัจจัยใส่อะไรเข้าไปแล้วเราไปหว่านปูนมาน มันหมดเลยครับเสียหายเสียหายอะไรเสียหายต้นทุนของเรา เพราะปูนเป็นด่างปูนมานเป็นด่าง จะไปหยุดกระบวนการทำงานของธาตุเหล่านี้ดังนั้นท่านอยากจะหว่านก็หว่านไปก่อนเลยแล้วทิ้งไว้หนึ่งเดือนแล้วค่อยมากระตุ้นรากอยู่ที่ดุลพินิจของท่านแต่ถามผมว่าผมแนะนำให้ใส่ไหมไม่แนะนำ แล้วแนะนำอะไรล่ะโดโลไมต์ครับโดโลไมต์จะมี พี เอช อยู่ประมาณหก หกนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่จะเป็นส่วนหกหรือเจ็ดประมาณนี้เป็นอยู่กลางๆเขาก็จะสามารถที่จะใส่ไปปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างได้แล้วก็จะไม่มีความรุนแรงถึงขนาดไปหยุดกระบวนการทำงานของธาตุอาหารกรณีของปูนมานท่านท่านจะใส่ท่านต้องใส่ลงไปเลยนะครับแล้วอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรหลังจากนั้นเมื่อเราปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินแล้วเราจึงจะมาใช้สารกระตุ้นราก ต่างๆตามที่ได้อธิบายมาอันนี้คือส่วนทางดิน ส่วนที่เราจะทำต่อมานั้นก็คงเป็นเรื่องของมาตรการในการวางระบบ การเปิดโคนการคาดโคนการวางระบบระบายน้ำการบริหารจัดการอันนี้ผมจะไม่พูดถึงอยู่ในดุลพินิจของท่านเองก็แล้วกัน ส่วนต่อมาครับ สิ่งที่เราจะต้องกลับขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของทางใบ กรณีของทางใบเนี่ย ให้เข้าใจเลยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วพอหลังจากตัดทุเรียนเสร็จ ดึงใบมีอะไรปุ๋ยไนโตรเจนสูงสาหร่ายยูเรียสังกะสี ไม่ใช่นะครับกรณีของการใช้ปัจจัยเหล่านี้เนี่ย ต้องนั่นหมายความว่า ท่านเป็นผู้ที่บริหารดูแลจัดการใบมาอย่างดีแล้ว สภาพต้นสมบูรณ์แล้วสดใสแล้วใบดีดใบตั้งใบชี้แล้วอันนี้ดึงได้ แต่ถ้าในกรณีที่ทุเรียนของเรายังอยู่ในสภาพที่ใบสลดใบหงอยใบหดใบหู ทรงพุ่มยังห้อยลงมาแล้วท่านไปดึง อันตรายเลยครับถ่ายใบอย่างแน่นอน เพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือซ่อมแซมก่อน ซ่อมแซมอะไรปุ๋ยทางใบอาหารเสริมแปดชนิดไมโครมิก เอฟ เอส เอส พูคูวาเทเนอร์ น้ำตาลทางด่วนครับ amino acid น้ำตาลทางด่วนจะมีบทบาทสำคัญที่จะไปสร้างความสดใส humic acid พ่นกับปัจจัยเพราะนั้นปุ๋ยที่มี humic ก็จะทำให้ดีขึ้นสภาพใบจะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นขึ้นมีความสดใสขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงตรงนี้เนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ยเราไม่ได้ดึงใบอ่อนนะครับเราต้องไปซ่อมแซมใบเก่าก่อน พลังงานทางด่วนใช้ได้ทั้งนั้นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมออาหารก็เป็นอาหารเสริมครบสูตรอยากจะเติมธาตุอะไรก็เติมไปสังกะสี จนกว่าเมื่อท่านเริ่มเห็นว่าใบนั้นเขากระดกขึ้นหรือดีดตัวขึ้นหรือสดใสขึ้น จึงจะไปอยู่ขั้นตอนที่สองก็คือการชักนำให้แตกใบอ่อน ปุ๋ยไนโตรเจนสูงจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอบวกสาลาย บวกยูเรียสองขีดคือสองร้อยกรัม ปุ๋ยครึ่งกิโล สาลายสังกะสีอะโทนิก ล้วนแต่เป็นปัจจัยที่จะใช้ดึงใบเราก็ดึงได้เลย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สอง และเมื่อจากขั้นตอนที่สองดึงใบออกมาได้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่สามคือบำรุงใบ บำรุงใบก็จะย้อนกลับมาในเรื่องของปุ๋ยสูตรเสมอ อาหารเสริมแปดชนิด อาจจะเติมแมกนีเซียม อาจจะเติมสังกะสี อาจจะเติมปัจจัยอะไรได้ทั้งหมด แต่ตัวที่เราจะใช้ต้นทุนลดลงก็คือกลุ่มพลังงานทางด่วนเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เป็นการสิ้นเปลือง เราก็หยุดใช้ไปพวกน้ำตาลทางด่วน amino acid นี่เป็นใบที่หนึ่งใบที่สอง การบำรุงหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับก็คือ กรณีปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมก็จะเป็น สังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมโบรอนไมโครมิกเอฟเทสพีคูวาเทนเนอร์อะไรเหล่านี้ ส่วนที่ท่านจะเติมล่ะ ถ้าท่านอยากจะเติมเข้ามาเช่นช่วงนั้นฝนตกฟ้าปิดดินแฉะก็เติมแมกนีเซียมเติมแมงกานีสเติมสังกะสี สามธาตุเหล่านี้ท่านเติมได้อยู่แล้วถ้าท่านอยากจะเติมเข้าไป เพื่อเพิ่มคุณภาพของกระบวนการสังเคราะห์แสง นี่คือสิ่งที่เราจะปฏิบัติซึ่งก็จะเป็นขั้นเป็นตอน เพราะฉะนั้นกระบวนการตัดแต่งจึงไปอยู่ในขั้นตอนที่สองครับเมื่อทุเรียนเริ่มแตกใบอ่อน ทุเรียนเริ่มแตกใบอ่อนก็เท่ากับว่าเขาซ่อมแซมเสร็จ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นจึงเป็นช่วงเหมาะสมอย่างมากในกระบวนการตัดแต่งกิ่ง ท่านจะตัดยอดท่านจะตัดกิ่งเน่าท่านจะตัดกิ่งที่ให้ผลผลิตกิ่งที่เป็นโรคท่านดำเนินการได้ทั้งสิ้นแต่ผมย้ำอยู่เรื่องเดียวว่า เวลาที่เราทำการตัดแต่งนั้นจะตัดยอดบนยอดข้างกิ่งเน่ากิ่งอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับคือบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะมีมุมมองในเชิงอนุรักษ์ว่า จะไปตัดมันทำไมเปลืองแรงงานเปลืองต้นทุนเปลืองนู่นเปลืองนี่ แต่ท่านต้องไม่ลืมนะครับว่า พัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของทุเรียนนั้นต้องมีแสงแสงแดดเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถที่จะลดต้นทุนในการใช้สารเคมีในการควบคุมโรค ในการควบคุมแมลง ต้นแห้งกิ่งโปร่งโรคก็จะไม่ค่อยเกิด เพราะฉะนั้นกระบวนการตัดแต่งเป็นการปรับสมดุลโครงสร้างเพื่อไม่ให้เราไปใช้ต้นทุนในการควบคุมโรคพืชมากเกินไป ส่วนที่สองไม่ใช่แค่นี้ ปีที่ผ่านมาเห็นแล้วนะครับว่าพายุหรือกระแสลมที่แรงนั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับผลผลิต การลดความรุนแรงของลมพายุหรือภัยธรรมชาติการลดจำนวนต้นให้มันต่ำลงมาการลดกิ่งที่มันยืดยาวออกไปให้มันสั้นเข้ามาก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ลดความเสียหายจากภัยธรรมชาติเพราะฉะนั้นผมจึงตอบได้เลยว่ายังมีความจำเป็น ใครที่ไม่เห็นด้วยก็ปล่อยเขาไป เราต้องคิดด้วยความคิดของเราเอง ผมอธิบายว่าวิชาการทำให้เราฉลาดคิด ไม่ได้คิด ตามกระแสไม่ได้คิดตามสิ่งที่เราเห็นต่างหรือเห็นเห็นด้วย เราจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาประมวลแล้วเราเป็นผู้คิด ให้คิดอย่างเดียวนะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะต้องเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นการตัดแต่งคือส่วนเอาส่วนเป็นโรคออกกิ่งไม่มีประโยชน์ออกเอาความสูงลงมาเอากิ่งข้างที่มันยาวถอยเข้ามาแล้วเราจะลดต้นทุนในการค้ำโยงลดต้นทุนในการเสียหายความโปร่งทำให้ต้นโปร่งทำให้เกิดการกระบาดของโรคน้อยลงอย่างเช่นจุดสนิมที่ตอนนี้เนี่ยเป็นกันอย่างรุนแรงเพราะปีนี้น้ำดีอาหารดีอากาศดีแสงแดดก็มีบ้างไม่มีบ้างจุดสลายหรือจุดสนิมระบาดรุนแรงเราก็อาศัยตรงนี้แหละครับควบคุมกันไป สิ่งที่สำคัญคือเมื่อท่านตัดแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับท่านจะต้องจัดคนขึ้นมาสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งตัดกลุ่มหนึ่งทา สิ่งที่เราจะต้องทาคือตัวตระกูล copper บวกด้วยสารกำจัดแมลงคลอไพรีฟอส ถามว่ายาอื่นได้ทั้งนั้นแหละครับถ้าเป็นสารกำจัดแมลงถามว่าทำไม พี่น้องเกษตรกรครับท่านทราบหรือไม่ว่า เมื่อเราตัดมันก็จะมีกลิ่น กลิ่นเหล่านี้จะเรียกให้ด้วงบ่าหนามดำจุดหรือด้วงหนวดยาวมาวางไข่พอด้วงหนวดยาวมาวางไข่ตรงตำแหน่งที่เราตัดมันก็จะกลายเป็นหนอนควั่นต้นอย่างรุนแรงซึ่งเขาจะระบาดในต้นฤดูฝนคือพฤษภามิถุนากรกฎาดังนั้นสามเดือนนี้ถ้าต้นเป็นแผลเมื่อไหร่ท่านต้องทายาทันทีสารในตระกูล copper oxychloride ก็จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคพี่น้องเกษตรกรครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงผมต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ